ยิ่งรักตนเองมากแค่ไหนเราจะได้เดินเข้าสู่หนทางที่ใช่ เจอทุกสิ่งทุกอย่างที่มันใช่จริงๆ เร็วเท่านั้น เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพื่อให้ตัวเราเองหลุดพ้นทุกพันธนาการอย่างแท้จริง ตัวไหนตัวใดที่เป็นสิ่งที่กระจัดขัดขวางที่เราต้องเอาชนะมันให้ได้ด้วยความรักอย่างล้นเต็มเปี่ยม อะไรที่เราทำไว้มาก เนาะที่เขาเรียกว่าแรงกรรม ความคุ้นชินนั้นน่ะ มันจะดึงให้เรากลับไปทำซ้ำบ่อยๆ ดังนั้นเราต้องเอาชนะ ยิ่งเวลาผ่านไป ชีวิตของเรา จะถูก ผลักดัน เคลื่อนที่ ขับเคลื่อน ไปสู่ในจุด ที่มันใช่ของเราจริงๆนะคะ จุดที่สมดุล จุดที่เหมาะสม แต่ก่อนที่เราจะอยู่ จุดนั้นได้ จะเจอ ที่ที่ใช่ คนที่ใช่ ทุกอย่างรอบตัวที่มันใช่ที่สุด แต่เราก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆ แล้วเราจะถูก ผลักดัน ให้มาเป็น เราในวันนี้เนาะในปัจจุบัน แต่ก่อนที่จะมาถึงได้อะ เราสะบักสะบอม ถูกขัดเกลา ถูกกระเทาะ ถูกเจรไน ถูกแบบ ทุกอย่าง ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ ถ้าลองนึกย้อนหลังดูท่านเป็นไหม ตั้งแต่เกิดมาเลยตั้งแต่เด็ก ทำไมเราต้องเจอส สถานการณ์แบบนั้น ยากขนาดนั้น หดหู่ขนาดนั้น ทรมานขนาดนั้น ยิ่งเราเป็นผู้ฝึกตนค่ะ พัฒนาตนเอง พัฒนาจิตวิญญาณ ทำพลังงาน สมดุลจักระ สมดุลพลังงาน ทำงานกับตนเอง สายจิตวิญญาณ สายพลังงานเนาะ กระเทาะเยียวยา เคลียร์ปมต่างๆ วัยเด็ก ปมเก่า อัตตา ทุกเรื่อง หลายอย่างมากมายเลยอะค่ะ บางทีอะเราคิดว่าเราหายแล้ว อย่างที่โค้ชเคยพูดไปในหลายๆคลิป เราอาจจะไม่รู้ตัว แต่มันถึงเวลาค่ะ ที่เราจะต้อง ได้หายสักทีอะ เราต้องรักษาตัวเองเกิดการ เยียวยา self healing แล้วยิ่งคนที่ปฏิบัติมาดีเป็นทุนเดิมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภพชาตินี้หรือภพชาติไหนๆมันสะสมไว้หมดอะ ทุกอย่างมันไม่มีได้มากกว่าได้น้อยกว่าสิ่งที่กระทำไว้อะ มันจะพอเหมาะพอดี ทุกกรรม ทุกสิ่งที่ได้กระทำ วจีกรรม มโนกรรม กายกรรม ทุกอย่างเลยมันเก็บไว้ในจิตนี้อยู่แล้ว ถ้าใครที่ตามช่องโค้ชมาเนาะโค้ชจะพูดบ่อยบ่อยมากๆเลย นั่นแหละทั้งหมด มันเลยถึงเวลาแต่ละคนมันมีวาระเวลา ดังนั้นท่านไม่ต้องแปลกใจถ้าหากท่านเดินเข้าสู่การพัฒนาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณ เนาะในแต่ละด้านมาเราก็จะมีสเต็ปของเราเองมีเวลาของเราเอง มันเป็นธรรมดาที่มีใครหลายๆคนที่ไม่ได้เข้าใจ มันจะมีเพียงแค่บางคนกลุ่มคนนั้นที่เขาฟังเรารู้เรื่องที่เขาเข้าใจในสิ่งที่เราได้สื่อสารได้ถ่ายทอดได้เจอเจอได้แบ่งปันประสบการณ์ ก็เป็นเรื่องปกติเลยค่ะเดินไปเรื่อยๆเลยค่ะเราจะเจอทุกอย่าง ที่มันใช่สำหรับเรา เราต้องถูกการขัดเกลา หรือยิ่งเรามีปณิธานอันแน่วแน่ว่าเราจะทำแบบนี้แบบนั้นยิ่งสิ่งนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มีประโยชน์ต่อตัวท่านเอง มีประโยชน์ต่อ มวลมนุษยชาติอีกเยอะมาก ท่านต้องบริบูรณ์มากๆถึงพร้อม ที่จะไปทำตรงนั้นและสิ่งที่เราสร้างมาทุกอย่างค่ะมันยังไม่ได้หายไป ไม่ว่ามันจะสะท้อนมาเป็นความเจ็บปวดสิ่งที่ทริกเกอร์กระตุ้นเราสะเทือนจิตสะเทือนใจ เก็บในความรู้สึก หรือนิสัยอะไรตัวตนเราความคุ้นชินต่างๆใดๆก็ตาม ที่มันไม่ตอบโจทย์ต่อปณิธานเป้าประสงค์เป้าหมายของเรา เรายิ่งต้องเจอการเร่งกรรมโค้ชชอบเรียกแบบนี้ การผุดของจุดดำด้านมืดการเผยของอัตตาปมต่างๆที่เราต้องเยียวยาขัดเกลาพัฒนาให้หายขาด ให้ดีขึ้น ให้ไม่เจ็บแล้ว ให้เป็นตัวตน ใหม่หรือเป็นเราเนี่ยแหละ ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เผา ดับความไม่รู้ อวิชชาตัวตนเก่าที่ขจัดขัดขวางเราเลยเจอสิ่งใดที่มันแบบเยอะมากแล้วโค้ชก็จะเจอกันเป็นระลอกระลอกโดยเฉพาะปีที่แล้ว คลิปที่โค้ชทำก่อนปีที่แล้วเนาะโค้ชก็จะบอกว่า ราวถ้าตอนนี้ก็เกือบเจ็ดปีที่แล้วที่เป็นการเปลี่ยนแปลงสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ เป็นจุดชนวนนะคะในการตัดสินใจจะมุ่งหน้าเดินเข้าสู่ ความอิสระอย่างแท้จริง นะคะเข้าถึงสัจธรรมถึงแก่นธรรมการไม่เกิดการไม่ดับ แต่ทุกสิ่งที่เราทำไว้ทั้งหมดเรายังต้องเขาเรียกว่าอะไรคะ ทั้งชดใช้กรรม เสวยกรรม ในวันนี้เจออะไรก็ตามจงรับกรรมอย่างเบิกบานค่ะ ไม่มีใครจงใจให้เราเสียใจให้เราร้องไห้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราได้เลือกและกระทำมา เนาะแล้วมันเป็นหนทางให้เราได้เรียนรู้เพื่อเดินหน้าค่ะ การรู้แจ้งแห่งทุกข์ การเห็นทุกข์ประสบทุกข์เพื่อจะได้รู้เหตุแห่งทุกข์และหาวิถีทางเพื่อดับทุกข์ ได้อย่างแท้จริง มันก็เลยต้องเจอประสบเราเลือกมาเองทั้งนั้นค่ะ นะคะ ไปต่อค่ะ พอเราเข้าสู่ กระบวนการทุกอย่างจะดำเนินไปการเติบโตของเราจะไปเรื่อยๆ หากเราไม่หยุดการพัฒนาตนเอง หากเป้าประสงค์ปณิธานเรายังชัดเจน การตื่นรู้ของท่านจะเกิดเป็น step step ตื่นรู้ในตื่นรู้ รู้แจ้งแทงตลอดตามวาระของท่านค่ะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องไปถามใคร กลับมาหาตนเอง ฝึกจิตทำสมาธิ รักไร้เงื่อนไข ระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอ รักตนเองให้มากๆทุกมิติ เมื่อความรักนำ เติมตนเองจนเต็มปัญญาเกิด หรือฝึกจิตทำสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาและเราจะรักตนเองและรักเต็ม ทุกอย่างทำควบคู่ได้ สามารถดูย้อนหลังในไลฟ์ของโค้ชได้นะคะ เพจไลฟ์สอน หกสิบ นาที และคลิปอื่นๆอีกพันกว่าคลิป ช่วยท่านได้แน่ๆ แต่ใคร อยากแบบเยียวยาตนเองลึกระดับจิตหรือขอคำปรึกษาอยากเรียนส่วนตัว ใดๆก็ตาม ก็ทักมาได้เลยค่ะ สิ่งหนึ่งสำคัญนอกจากทั้งหมดที่โค้ชได้กล่าวข้างต้นแล้ว เราต้องเป็นคนที่กล้าชัดเจนกับความรู้สึกของตนเอง ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเอง แต่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น คนเราทุกคนมีความต้องการมีความชอบใจมีความรัก กันหมดค่ะ หากต้องการนะคะทำสิ่งที่ตอบสนองความรู้สึกของตนเองแต่นั่นต้อง ไม่ละเมิด ความรู้สึกของผู้อื่น นะคะ บางทีเราไม่ต้องเป็นคน ที่ดีมาก จนไร้ที่ติ ตัวโค้ชก็ไม่สมบูรณ์ perfect อะไรกว่าใครเลย แต่สิ่งที่โค้ชฝึกกับตัวเองและทำมาตลอดเลยค่ะ หนึ่ง โค้ชจะรักและเคารพตัวเอง รู้จักปกป้องตนเอง แม้ตอนก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณ โค้ชจะไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่คดโกง นะคะ ซื่อสัตย์และจริงใจ โค้ชถือว่าเรื่องพวกนี้เป็นพื้นฐานนะคะ มันไม่ใช่เรื่องวิเศษ แต่เป็นเรื่องพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนควรกระทำ โค้ชจะไม่ฝืนจิตใจใคร จะไม่บังคับไม่ควบคุมไม่ใช้เล่ห์กลอุบายใดๆในเรื่องใดๆก็ตาม ไม่แย่งชิง ไม่แก่งแย่งไม่เปรียบเทียบไม่อิจฉาริษยา และช่วยเหลือตนเองให้มากที่สุด แล้วพอเราพัฒนาจิตวิญญาณไปเรื่อยๆ อ๋อใช่โค้ชจะไม่ ไม่ทำร้ายใครเนาะทั้งร่างกายจิตใจ ความรู้สึกสัตว์ด้วยค่ะ ถ้าโดยตั้งใจค่ะ ไม่เคยทำร้าย ไม่เคยฆ่าสัตว์ ทำมาโดยตลอดนะคะ ไม่ใส่ร้ายป้ายสี ใดๆใครทั้งสิ้นไม่ทำเลยค่ะ แค่นี้ก็พอแหละ แค่นี้ก็พอเลยค่ะ เราไม่ต้องดีมากมายสมบูรณ์แบบ แต่เอาเท่านี้ ฝึกเบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนตนเองน้อยลง และสำคัญมากๆค่ะ ต้องรู้จักปฏิเสธ ในสิ่งที่มันไม่ใช่ ในสิ่งที่เราเกินจะรับไหว แต่ก่อนนะคะ อีกหนึ่งเรื่องหนึ่ง โค้ชทำ และเป็นสิ่งที่โค้ชแก้กับตัวเองนั่นคือโค้ชเอาเปรียบตัวเอง โค้ชจะเป็นคนที่ โอ้โห หลายปีที่แล้วทำงานแบบอย่างบ้าคลั่ง ทุกเวลานาทีฉันถึกคือเงินทองทำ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  จน มัน มีผลนะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรการบูบ ปวดนู่นนี่นั่น เมื่อยล้า นะคะ ปวดสะบักข้ออะไรใดๆก็ตาม พักผ่อนไม่เพียงพอ โค้ชเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันเอาเปรียบตัวเองอะ การมุมานะขยันหมั่นเพียรเป็นเรื่องที่ดี แสนจะดีมาก ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ แต่โค้ชหาจุดสมดุล เรายิ่งจะต้องยิ่งทำงานหนักอะ ยิ่งพัฒนาตนเองอย่างหนัก นะคะ มอบอย่างหนักให้อย่างหนัก ในทุกบทบาทหน้าที่เราทำอย่างดี เรายิ่งต้องมีเวลาให้กับตัวเอง ให้ตัวเองคนนี้กายสังขารจิตวิญญาณหัวใจความรู้สึกทุกอย่างทุกมิติ ได้พักผ่อน มีเวลาอยู่กับตนเองมากขึ้น มีเวลาฟังเสียงหัวใจตนเอง ความรู้สึกตนเอง มีเวลาได้เยียวยาตนเอง มีเวลาได้ผ่อนคลาย มีเวลาได้รู้จักสนิทสนมกับตนเอง มากขึ้น ทุกวันนี้เลยได้แบ่งเวลา มันไม่ได้ต้องดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งจนตัวเองเกือบตุย พอท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ เราจะหาจุด สมดุลได้อย่างลงตัวค่ะ ทุกท่าน เมื่อเราเดินหน้าเนาะ ฝึกฝนพัฒนาขัดเกลาตนเอง ฝึกจิตทำสมาธิระลึกรู้สึกตัวปล่อยวาง มีความสุขกับความเรียบง่ายในทุกๆวัน เห็นข้อดีของตนเอง เมื่อเราทำกับตนเองทุกอย่างนี้ได้ เราจะทำกับผู้อื่นได้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องฝืน โดยไม่ต้องพยายาม อะไรที่เราทำไว้มาก เนาะที่เขาเรียกว่าแรงกรรม ความคุ้นชินนั้นน่ะ มันจะดึงให้เรากลับไปทำซ้ำบ่อยๆดังนั้นเราต้องเอาชนะ ตัวไหนตัวใดที่เป็นสิ่งที่กระจัดขัดขวางที่โค้ชพูดไว้ คลิปก่อนหน้านี้และอื่นๆเราต้องเอาชนะมันให้ได้ด้วยความรักอย่างล้นเต็มเปี่ยม ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจริงด้วยหัวใจที่ดี ด้วยความปรารถนา อย่างแรงกล้า ว่าอยาก เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพื่อให้ตัวเราเองหลุดพ้นทุกพันธนาการอย่างแท้จริง ดีขึ้น เป็นเวอร์ชันที่ทรงพลังขึ้น สามารถนำพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของตนเองออกมาใช้ได้ พึ่งพาตนเองได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่รู้จักทั้งรับเป็นให้เป็นอย่างสมดุลน่ารักอ่อนโยน แต่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ เมตตา แต่รู้จักปกป้องตนเอง ให้เกียรติผู้อื่นแต่ไม่น้อยกว่าให้เกียรติตนเอง ทำไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆแล้วเราทุกคนมีภารกิจติดตัวเรามาตลอดถ้าวันนี้มันไม่ได้รู้อย่างชัดเจนไม่ต้องไปแสวงหา วันใดวันหนึ่งเมื่อมันถึงเวลามันจะปรากฏขึ้น หากเรารู้สึกมากพอค่ะ เราต้องการมากพอ เราโฟกัสมากพอ เราจะได้พบได้เจอได้ทำ สิ่งนั้น เขาจะตามหา สิ่งนั้นบทความนั้นเรื่องนั้นคนนั้นเขาจะตามหาเราเองแต่เราต้องกล้าที่จะรักปกป้องตนเองดูแลตนเอง และกล้าปฏิเสธ ในสิ่งที่มันไม่ใช่ ไม่ต้องจมปลัก ตนเองไว้กับเรื่องอะไรก็ตามค่ะ การปล่อย มันจะทำให้เรามีอิสระได้อย่างแท้จริง สิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีไม่ทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นและยิ่งมีประโยชน์จงกล้าทำแม้สิ่งนั้นมันเป็นไปได้ยากหรือไม่มีใครเห็นด้วยเลยก็ตาม จงหนักแน่นพอที่จะทำกล้าทำกล้ามุมานะลงมือทำกล้ารอ แบบเปี่ยมสุข และกล้าปล่อยวางผลลัพธ์ค่ะทุกสิ่งที่เราได้กระทำทุกอย่างที่เราได้สร้าง เราจะได้รับผลนั้นคืนกลับโดยไม่ตกหล่นแม้แต่นิดเดียว และต่อให้ได้หรือไม่ได้ ก็ไม่เป็นอะไรเลย หากทุกอย่างเราทำเพราะอยากทำหัวใจเราอยากทำรักเพราะรักดีเพราะดีไม่ดีกล้าปฏิเสธ ชีวิตเราจะ ง่ายขึ้นค่ะ อย่าแบกอะไรเยอะค่ะ สงสารตัวเอง สงสารกายสังขารนี้ ลองมองตัวเองในกระจกสิคะ ใครเนาะที่อยู่กับเราตลอดเวลา เวลาเสียใจใครเป็นคนแรกที่เห็นน้ำตาเรา ใครเช็ดน้ำตาเราได้ไวที่สุด ใครกอดตัวเองได้เร็วที่สุดและอบอุ่นที่สุด คือตัวเราเองค่ะ วันนี้กลับมาเป็น พลังงานอันทรงคุณค่าให้กับตนเอง ยิ่งรักตนเองมากแค่ไหนเราจะได้เดินเข้าสู่หนทางที่ใช่ เจอทุกสิ่งทุกอย่างที่มันใช่จริงๆ เร็วเท่านั้น และเช่นเดียวกันค่ะที่รัก ไม่ต้องเสียใจนะ สิ่งที่มันไม่ใช่พลังงานมันไม่เสมอเหมือนกัน หรือยังไม่ถึงเวลา อะไรก็ตาม มันต้องโคจรออกจากชีวิตกันเป็นเรื่อง ธรรมดาค่ะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ไม่ยึดไม่ติดปล่อยวาง เปี่ยมสุข เบาสบาย เต็มไปด้วยความรัก